วันนี้พาคุณแม่มาโลตัสค่ะ มาซื้อของเข้าบ้าน บอกคุณแม่ว่าอยากกินข้าวผัดรถไฟค่ะ คุณแม่ก็เดินตรงมาซื้อวัตถุดิบ เพื่อเอาไปทำข้าวผัดรถไฟให้เราค่ะ ซื้อของทำกับข้าวแล้วเดี๋ยวเราไปซื้อของเข้าบ้านกันดีกว่าค่ะ ถึงเวลาเปลี่ยนแปรงแล้วนะคะ วันนี้ก็เลยเลือกแปรงของ Victory Ultra Clean ค่ะ โปรโมชั่นดีๆ แถมด้ามแปรงนะคะ ก็ยังมีลายสวยเก๋น่ารัก เห็นแล้วต้องหยิบเอากลับไปหนึ่งค่ะ กลับบ้านมาทำกับข้าวกันค่ะ เตรียมน้ำมันใส่กระเทียมแล้วก็ใส่หมูลงไป ใส่ไข่ไปสองฟองร้อยไข่สุก เสร็จแล้วก็เอาข้าวสวยลงไปผัดเลยค่ะ ใส่มะเขือเทศปรุงเครื่องปรุงแล้วก็ใส่คะน้าก็คือเสร็จแล้วค่ะ ทานอาหารกันค่ะทุกคน ฝีมือข้าวผัดรถไฟของคุณนายแม่คืออร่อยมากเลยค่ะ จะอร่อยเด็ดแค่ไหนก็ต้องไม่ลืมดูแลสุขภาพฟันกันด้วยนะคะ ทานคำนี้เสร็จไปแปรงฟันกันค่ะ ด้วย Victory Ultra Clean มีพลังขจัดที่อ่อนโยน ช่วยคลีนช่องปากให้หมดจดทุกซอกทุกมุม ด้วยนวัตกรรมขนแปรงบิดเกลียว ที่เพิ่มพลังขจัดคราบพลัคได้มากกว่า ยังมีขนแปรงผสมยางนุ่ม Elastic Rubber ที่นุ่มแล้วก็อ่อนโยนมาก แต่ขจัดคราบได้หมดจด สายกินอย่างเราทานเสร็จแล้วก็ต้องดูแลสุขภาพฟันกันนะคะ อวดยิ้มสวยใสมั่นใจสุดๆ ไปจัดกันนะคะทุกคน